พรุ่งนี้จะเป็นครั้งแรกในรอบกว่า หกสิบ ปีที่ประชาชนสามารถลอยกระทงในคลองโอ่งอ่างได้นะครับ ซึ่งในวันนี้กรุงเทพมหานครก็ได้เข้าพื้นที่เตรียมจัดงานแล้วครับ กรุงเทพมหานครใช้เวลา สามสิบสาม วันจัดระเบียบทางเท้าคลองโอ่งอ่างนะครับ โดยรื้อถอนร้านค้าตลาดสะพานเหล็กที่ปลูกสร้างรุกล้ำคลองกว่า ห้าร้อย แผง ตั้งแต่ช่วงสะพานหัน สะพานพานุพันธ์จนถึงสะพานดำรงสถิตกว่า สามร้อย เมตร ออกทั้งหมดพร้อมปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับ โดยลาดยางมะตอยนำต้นไม้แล้วก็ดอกไม้ไปตกแต่ง พรุ่งนี้กรุงเทพมหานครก็เตรียมจัดกิจกรรมลอยกระทงบริเวณคลองโอ่งอ่าง ซึ่งจะเป็นครั้งแรกในรอบกว่า หกสิบ ปีที่คนกรุงเทพมหานครจะมีโอกาสลอยกระทงในคลองแห่งนี้อีกครั้ง นอกจากประชาชนจะได้ร่วมกันลอยกระทงในคูเมืองเก่าแก่เป็นครั้งแรก ยังจะได้ชมการแสดงวัฒนธรรมทั้งกลองยาว การเชิดสิงโต การละเล่นพื้นบ้านริมสองฝั่งคลองอีกด้วย
ทุกคนตื่นเต้นมากทุกคนทุกคนจะต้องแบบว่ามาเที่ยวนะคะ ก็เชิญชวนนะคะมาเที่ยวลอยกระทงที่คลองโอ่งอ่าง ซึ่งว่าไม่เคยปรากฏเลยมาประมาณสักห้าหกสิบปีแล้วได้แล้วมั้งคะนะคะ ทุกคนก็คงจะอยากมาใช่ไหมคะมาเห็นอ่างคลองโอ่งอ่างเป็นยังไงสะพานหันเป็นยังไง เด็กรุ่นหลังจะได้รู้จักว่าเอ๊ะสะพานหันอยู่ตรงไหน
ทำให้เห็นเนี่ยคำว่าสะพานหันน่ะจากแต่ก่อนเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลย มันบังไปหมดไงพอมันบังหมดเพราะตอนเนี้ยลมเอยอะมลพิษมันก็ลดน้อยลงไป แล้วอีกอย่างหนึ่งคลองอ่ะ มันสามารถทำให้มันคือคนจะได้เข้ามาดูแลมากขึ้นแหละพี่ว่านะ เดินสะดวกขึ้นนะเอางี้ดีกว่า
กรุงเทพมหานครคาดหวังให้คลองโอ่งอ่างเป็นต้นแบบการใช้ประโยชน์พื้นที่เพื่อการท่องเที่ยว เช่นจัดทำถนนคนเดินกลางคืน ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ พื้นที่กิจกรรมแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมครับ